ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอแต่ทำยังไงใจมันไม่ฟังหัวใจฉันยังเกเรทุกครั้ง ยังดันให้รักเธอ ห้ามตัวเองว่าพอสักทีกับเธอคนนี้ไม่ต้องไปเจอไม่มีวันเป็นของใจเธอ ใจยังเกเรเข้ามาไม่เคยเชื่อฟัง ก็รู้ฉันรู้ไม่มีสิทธิ์รักเธอ ใจเย็น พูดดังๆมันยังเป็นอยู่อย่างนี้ ห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอ ในใจมันไม่ฟังหัวใจฉันยังเกเร ทุกครั้งยังให้รักเธอ ให้ นี้ไม่ต้องไปเจอ ไม่มีวัน ของใจเธอ ไม่เคยเชื่อฟัง
We are the superstars, super, super, superstars. Are we?
โอ้เขาก็ไม่เห็นด้วยดิ
เออ
อุตส่าห์ทำความเคารพท่านประธาน
เห็นแล้วเห็นภาพภาพไม่ได้ตา
เห็นว่าแต่เขาไม่ได้ยินไง
ใช
เออ
ส่ถานการณ์มันเป็นยังไงบ้าง
นี่นั่งดี
มันเปิดแบบไม่ต้องเอ็กโคไม่ได้เหรอ
ได้ได้แป๊บนึงนะครับ
เหมือนเสียงแบบว่ามันก็พายก
แล้วก็พูดไป
โอเคเดี๋ยว
เออเอาแบบธรรมดาพอ
พี่ต้องนั่งตัวนี่ลงมาหน่อย
กลัว หยุด เอาเขาทำงานไง
เออเบาๆเบาๆเบา
วันนี้นะคะแบรนด์ Cudy เช่นเคยนะคะรับประกันแบบ
ๆนะครับ
lifetime นะคะ
ตลอดเวลาและตลอดชีวิต
และตลอดไป
เซ็นเป็นมรดก
ตลอดกาลและตลอด
ได้
ใช่ถ้าเป็นมรดกตราบใดที่ King Voice ยัง
ที่
King Voice คือ
อยู่ไว้ นั่นแหละ
พี่น้องกับ The Voice
อ๋อ King the Voice King the Voice
เหล น
ใช่ครับ
เป็นของ King the Voice
ก็ฝากติดตามเพจด้วยนะครับ
จ้ะ
เข้ามาคุยเข้ามาทักได้นะครับ
ทักว่า
ไม่มีใครกัดนะครับ
ใครเหยียบหางหมาเลยมิกมิกตรงนี้
วันนี้นะคะจัดโปรเป็นรุ่นไหนเอ่ยรุ่นไหนเอ่ย
คูดี้นะครับ WR 3000เนี่ยไม่ใช่นั่นของเมื่อวาน
แล้ววันนี้
วันก่อนนู้นเลย 3,000
ใช่วันนี้ก็จะเป็นตัว
ตัว
นี้แหละ
ตัวกลางเลยเด่นขึ้นมาเลย
โอ้โหเหมือนเลยเนี่ย
ใช่
<laughs> ที่บอกให้ว่าเนี่ย
ไม่ใช่ก็ใกล้เคียงเลยละ
ตัวนี้นะคะราย
010
ละเอียดก็คือเป็นUSB
Extender
adapter
Extender มาทำไม
ไม่ใช่ Extender ตัวนี้ไม่สามารถทำได้นี่ผมบอกไว้ก่อนข้อมูลตรงนี้เราศึกษามาแล้ว
ชื่อรุ่นนะคะ WU1400 นะคะ
จะไปคุยกัน
อะไร
จะบอกเอซี
เป็น AC 1300
มันเป็นอ๋อ AC 1300
แต่ว่าชื่อรุ่นเนี่ยเป็น
ชื่อรุ่นอะไรนะ
WU 1400
แต่บิวไม่มีเขาต้อง W
W
W 1400นะ1400นะครับย้ำอีกครั้งนะครับ
1400นะคะไม่ใช่ราคานะคะเป็นชื่อรุ่น
ใช่เป็นชื่อรุ่นเท่านั้นนะครับ
ราคา
ราคาปกติอยู่ 490ไม่ปกติก็อยู่430
และไม่ปกติ
โอ้ ไม่งงนะครับก็ปักตะกร้านะครับปักตะกร้าได้แล้วไม่ต้องจิ้มนะไม่มีตะกร้าให้ขึ้นนะครับ
เอารถเข็นเอาใส่รถเข็นไว้เอาใส่รถเข็นไว้
แล้วเขียน
ใช่นะครับขอบคุณหนึ่งคนที่เข้ามาดูนะครั้บ
แล วเขียนไว้ใจตรงนู้น
ขอบคุณหนึ่งคนที่เข้ามาดู
เอาใส่รถเข็นไว้ใส่รถเข็นไว้
วันนี้นะคะไม่มีการจัดส่งฟรีนะคะเพราะว่าไม่ว่าจะ1ตัวหรือ2ตัวนะคะก็ไม่ฟรีนะคะเพราะว่าราคาคือถูกแบบมากๆแล้วนะคะแต่ถ้าเกิดว่าอยากจะให้ส่งฟรีก็
ใช่ครับ
เปิดประตูเข้ามาได้เลย
ถูกต้อง
เปิดมา
เข้าไปต้องเสียค่าส่ง
<laughs> มารับเองคือง่ายๆคือมารับเองนะว่างั้นเถอะ
มารับฟรีมารับฟรีมารับฟรีใช้คำว่ามารับฟรี
มารับฟรีใช่เพราะว่าต้องโอนก่อนอยู่แล้ว
อ่า มารับฟรีมารับฟรี
ถ้าไม่งั้นเข้ามาไม่ได้
โอนเข้าบัญชีเดี๋ยว เรามีบัญชีม้าให้อยู่นะครับ
แล้วก็จะมี QR code นะคะแล้วก็สแกน
ยังไม่ได้ทำยังไม่ได้ทำ
แค่เป็นแค่ความคิดนะฮะว่าจะทำนะครับ
เพราะมันจะสะดวกกว่าในการที่จะชำระเงินนะคะ
ใช่ ชื่อผู้รับจะเป็นใครก็ได้นะฮะ
เพราะเรา ใช่เราทำเป็นอย่างมิตรอยู่แล้วครับ
เราเป็นมิตรนะคะอย่ากับทุกคน
จ้า
จำหน่ายเพียงแค่2ตัวนะคะช่องทางการสั่งซื้อโปรของไอศูนย์ไอทีมอของศูนย์
026411665นะครับย้ำอีกครั้งนะครับ 026411665
และ 041 ไม่มี
หรือว่า ทักเข้ามาได้เลย
041นั้นมันเป็นเบอร์ฮอตไลน์นะครับ
041
คอมเมนต์ได้นะคอมเมนต์ได้นะไม่กลัวไม่กัดนะครับคอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะ
ไม่กลัวเขาต้องบอกไม่กลัว
เรา
เราบอกว่าเราไม่กลัวไม่ได้ ไม่ต้องกลัวเราบอกไม่ต้องกลัว
ใกล้จะสงกรานต์แล้วก็ซื้อไปฝากพ่อแม่พี่น้องใครก็ได้นะคะ1 ตัวเท่านั้นนะครับ
ไม่กัด จ้ะ
อันดับแรกซื้อไปฝากพ่อกับแม่เขาก็นึกว่าไม้เขี่ยหู
ใช่ลองดูนะครับ
ยาวนี้
อย่าใช้ผิดประเภท ของพวกนี้อย่าใช้ผิดประเภท ซื้อไปให้ผู้หญิงก็ ลูกๆหลานก็คิดดีๆ
คิดดูให้ดีคิดดูให้ดีก่อน
แล้วนี่มันแบบว่าจริงๆไม่ได้นะเนี่ยอ๋อมีนี่ เค
เห็นอะไรแหลมๆยาวๆก็
ตอนแรกมัน
จิ้มเอา
ระวังระวังมันจะแทงตาอะไรอย่างนี้
อืม <chuckles>
ต้องใช้ถูกทาง
อันนี้ไว้เสียบอย่างเดียวนะคะ
แต่จะเล็กไปหน่อยนะ
เสียบ ดึงออกได้ดึงออกได้ดึงออกได้
มันจะเล็กไปหน่อยนะเสียบอย่างเดียวมันจะเล็กไปนิดนึง
สองอันไง
อืมแล้วข้างในสองอันอยู่แล้ว
ซื้อสองอัน ซื้อสองอัน
สองอันนี้เข้าคีบไปนะ
<laughs>
ซื้อสองอันก็อย่าคิดว่าเป็นตะเกียบอีกแล้วกัน
ไม่ใช่
ใช่
ก็อย่าเอาไปใช้
เอาชิปประเภท
แล้วก็คือเสาถอดได้ด้วยนะรุ่นนี้เป็นไง
คือ อ้าวชิป เสาถอดได้นี่ก็ถอดกันเพลินเลย
ปรับไซส์ป
<laughs>
รับไซส์เอาปรับไซส์ได้
อ่าจะใช้รวมกันหรือว่าจะแยกกันใช้ก็ได้
โอ้โหตามขนาด แต่หาสาระที่นี่ไม่มีอีกเช่นเคยนะครับ
<chuckles>
เอาเสาห้าเสาแล้วมามัดรวมกันแล้วใส่ก็ได้นะ
<chuckles> เพื่อความแรง
เพื่อเขาสัญญาณได้ดีขึ้น
<chuckles> แล้วก็มัดรวมแล้วก็ใช้
แน่นๆดีแน่นๆ
อันนี้เราต้องถามผู้รู้นะฮะตอนนี้ผู้รู้กำลังอธิบายให้ฟังอยู่นะครับ
อืม <chuckles>
กำลังใช้ถูกวิธีอยู่
ใช่วิธีการใช้วิธี
ผู้รู้เขาเรียกว่าอะไร แนะนำได้นะคะเผื่อแบบว่า
นี่ เราทดสอบยัง
ประสบการณ์อาจจะแตกต่างกัน
ทดสอบยัง
ทดสอบยัง
อย่าง
ยังนะครับเดี๋ยวจะไป
ยังนะลูกค้าไปทดสอบก่อน
<chuckles> เดี๋ยวต้องมีการทดสอบกันเกิดขึ้น
รีวิว
ลูกค้าให้ลูกค้ารีวิวแล้วกัน
ให้ลูกค้าไปทดสอบมารีวิวว่าผลเป็นยังไงบ้างนะครับ
อ่า
ลูกค้าเคยลองแล้วหรือยังถ้าลองแล้วเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยก็
อ่า จะใช้เสากี่อันก็บอกด้วยแล้วกันนะ
ก็มาแชร์เล่าสู่กันฟังได้
อ่า
ของอย่างนี้มันต้องคุย
อืม เพราะว่าเราจะเก็บไว้คนเดียวไม่ได้ไงเราต้อง
ใช่มันเรียก
อืม
บอกต่อ
ว่าการแชร์ประสบการณ์กันนะครับ
เราต้องบอกต่อสิ่งดีๆให้กับผู้คน
ก็หาอะไรที่มันนิ่มๆเวลามัดนะครับมันจะได้ไม่เจ็บ
อืม อืม
มืออ่ะ
<chuckles> เวลาใช้งานเวลาขาเขินไปโดนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้เราขายอะไรเนี่ยอันนี้เราขายอะไรเนี่ย
<chuckles> เวลา USB มันจะอยู่แบบไอ้นี่ไง
มันแข็งมันโหมันแข็ง
เผื่อมือไปโดนอะไรอย่างเงี้ย
อืม ลูกเล็กเด็กแดงวิ่งเข้ามาแทงเข้ามาทำไงเออ
เลือดออกพอดีไอ้นี่กันไปอีก
แล้วเครือข่ายพี่ไปไหนหมดวะ
เลือดออกก็คือเคลมไม่ได้นะต้องอุปกรณ์เสีย
คือขายคือ
เครือข่ายในวัดเบญที่เวลามาคุยนะหายหมด
คุณวิศวัตอะไรอย่างเงี้ยไปไหนหมดอ่ะ
ขึ้นอะไรมาไอ้สวัสดอะไรนะ
อันนั้น อันมันญาติคุณ
ไอ้นั่น มันยังไม่ตื่น
<chuckles>
ผมวันนั้นมันโทรมาเล่าเรื่องว่า กินอะไรนะ กินไอ้นมเปรี้ยวไอ้นมโปรตีนอะที่มันมีโปรตีนเยอะแล้วขี้ไม่ออก
อะไร อืม อืม อืม
ขี้แข็งมากอะจนแบบนั่งตีกองอยู่แบบ
<chuckles> อืม
ขี้จะทะลักแล้วไม่ทะลักจะหักในแบบแล้วแบบโหโคตรแบบแม่งเล่าระทึกมากนะเกือบตายนะอันนี้อันตรายนะ
หักใน <laughs> เห็นภาพเลยอะ
ฝากติดตามมันนะค
อืม
<chuckles>
รับ
เราเป็นบ่อยไหมล่ะ
ไปกินไอ้
เดี๋ยวนี้เขามีแบบไอ้นี่ไง
นมเปรี้ยวโปรตีนสูงๆกับพวกแบบแล้วไปกิน
อ่า ไม่มันไม่ใช่นมเปรี้ยวมันเป็นเหมือน
นมโปรตีนอ่ะแล้วมันกินเสร็จแล้วก็นอนเลยไงคือ
นมโปรตีนอืม อืม
อ๋อ
มันร่างกายไม่สามารถเผาผลาญได้ไงก็ยิ่งหนักเลยคราวนี้
แล้วไปกินทำไม
มันต้องออกมามันต้อง burn ไง
ฮะมันอยากนี่ไงอยากกล้ามใหญ่เล่นกล้ามไงแต่ลืมไปว่ากินแล้วก็นอนไง
อ่า เหมือนคล้ายเวย์แบบอะไรเงี้ยเวย์โปรตีน
กินก่อนนอนอ่ะ
ผมก็กินก่อนนอนทุกคืนเลย
นมอะไร
<chuckles> อันนั้นไม่ใช่โปรตีน
เห็นแล้วโมโหไหมครับโมโหลานนะฮะ ช่วงนี้เขาเตรียมสบงเสบียงที่จะไปโมโหลานกันแล้วครับไปโมโหลีก่อนต้องไปโมโหลี น่าจะไม่มีโมโหลานเพราะดูแล้ว
อ่ะเราแจ้งแจ้ง
น่าจะขาน น่าจะคานน่าจะคานนะ
น่าจะยาว น่าจะอยู่ยาวเลยอ่ะ
แจ้งวันหยุดวันเปิดทำการปิดทำการได้เลยนะคะตอนนี้
แล้วแต่วันพรุ่งนี้นะครับ
พรุ่งนี้
ยังอยู่
พรุ่งนี้ยังมานะฮะย้ำอีกครั้งพรุ่งนี้
มานะ
วันสุดท้ายพรุ่งนี้คือแบบว่าถ้า
ยังมา พรุ่งนี้วันสุดท้าย
จะมีอะไรติดต่อสอบถามหรืออะไรอย่างเงี้ย ตามศูนย์บริการคือพรุ่งนี้จะเป็นวันสุดท้าย
ถูกต้อง
ของ
นะคะ
นะครับ
King IT จะหยุดตั้งแต่ 12 ถึง 15 เปิดทำการ 16 ส่วน call center นะครับก็
แต่ฮอตไลน์
13 14
14พรุ่ง
เท่านั้น
วันเสาร์วันที่12ก็ยังสอบถามได้อยู่ แต่ว่ามันก็ไม่มีศูนย์ไหนอะเนาะบางทีของ <laughs> ก็คือ
ก็แค่โทร ในเรื่องสอบถามรายละเอียด
หรือแบบว่า เบื้องต้นได้
จะส่งไปที่ไหนได้นะฮะ
แต่ก็คือต้องหลังส่ง <laughs> อาจจะไม่ปิดแต่ไม่มีคนรับ
ขนส่งปิดหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> เพราะว่าศูนย์นะปิด
เรื่องขนส่ง
เย่เย่เย่
โอ้ไอ้ตรงนู้นเขาดูไลฟ์อยู่นะฮะเป็น
<laughs>
ฝ่าย production นะฮะไอ้ไป
อันนี้หนึ่งคนหรือเปล่าก็คือคนนี้หรือเปล่า
อ๋อใช่ใช่
<laughs> เพราะนี่หนึ่งไงอันนู้นสอง
อ๋อไม่เป็นไรไม่เป็นไรถือว่าช่วยกันไปนะ
<laughs> ก็ว่าทำไมไม่เม้นเลย
ถือว่าไม่เม้นเลย
ถ้าเข้ามาเป็นผู้อื่นนะ
เม้นไปแล้ว
แล้วแต่
ก็เม้นได้
อย่างน้อยมี2คนเราก็ชื่นใจ
อ่ะ
พรุ่งนี้ก็จะเจอ
อันนี้ใช้กับ Mac OS ก็ได้นะครับ
นี
ต้องดูที่
่
โอ้
เวอร์ชั่นซะด้วยนะ
สาระมาแล้วนะครับ
เป็นไง
10.11 10.15 คืออะไรไม่รู้นะฮะไม่เคยใช้
เป็นเรื่องของแม็ก
<laughs> ไม่เคยใช้
ใครใช้อยู่ก็ต้องรู้
สำหรับลูกค้าที่บอกใช้ Mac และหาตัว USB ตัวนี้ใช้ได้นะแต่เวอร์ชั่นตรงหรือเปล่าไม่รู้นะ
ดูอีกทีหนึ่ง
ต้องลองมาเทียบดูอีกทีมันเดี๋ยวนะ
แค่วันนั้นเอา Mac มาให้หาเวอร์ชั่นอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
เวอร์ชันของแม็กอยู่ตรงไหนบอกก่อน
เออ
ก่อนที่จะบอกว่ามันใช้ได้หรือเปล่า
เออ
อ๋อ
จริงๆแล้วต้องถามลูกค้าลูกค้าใช้เวอร์ชันไหน
ใช่ เพราะว่าบางทีเราทำ network ไงแต่เราก็ไม่ได้รู้ว่าสเปคของอะไรอย่างเงี้ย
ไม่มีตังค์ซื้อครับง่ายๆเลย
ใช่
มันเป็นแบบคลาสที่แบบว่า <laughs> ไอ้นี่ขึ้นไป
ได้
ก็ประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเจอกันอีกนะคะพรุ่งนี้อีกหนึ่งวัน
พรุ่งนี้อีกหนึ่งวันเท่านั้น
ฝากโปรโมชั่นวันนี้นะคะ 430 บาทจำหน่ายเพียงแค่2ตัว สนใจสั่งซื้อโทรได้เลยที่ 026411665 นะคะ วันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ไปเจอกันที่ออนไลน์
จ้า
ที่ไหนก็ไม่รู้
ออนไลน์